สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ ลุงน้ำตาลพาเที่ยว ก็ อี พี นี้ ลุงน้ำตาลก็ได้พา ลูกชายไปเปลี่ยนบัตรนะครับจากเด็กชาย เป็นนายนะครับเพราะว่าตอนนี้น้องโอ๊คก็อายุสิบห้าเต็มแล้ว ก็ตอนนี้ทำบัตรเสร็จแล้วก็กลับไปส่ง น้องโอ๊คที่โรงเรียนแล้วทีนี้ ลุงน้ำตาลก็มีภารกิจนะครับต้องไปต่อ ก็ต้องไปใส่สายน้ำมันตู้น้ำมันหยอดเหรียญนะครับ ที่ศรีราชา ก็ มี ก็เลยมีแผนว่าเดี๋ยวจะ พาเพื่อนๆไปเลาะนะครับ เกาะอ่าเขาเรียกเกาะลอยศรีราชานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเกาะลอยศรีราชามีอะไรบ้างแต่อันดับแรกลุงน้ำตาลต้องไปเปลี่ยนสายน้ำมันก่อนนะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็มาถึงจุดที่ จะต้องเปลี่ยนสายตู้น้ำมันนะครับ ก็นี่เลย สายอยู่นี่นะครับ นี่เลย นี่นะครับถอดสายทิ้งไว้ละเดี๋ยว วันนี้เรามาใส่สายกันนะครับ ก็เดี๋ยวใส่สายเสร็จแล้วก็ จะพาเพื่อนๆไปเลาะที่ เกาะลอยศรีราชานะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแวะไปใส่สายกันนะครับ ตอนนี้ลุงน้ำตาลก็ใส่สายน้ำมันเส้นใหม่ไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปต่อกันเลยนะครับที่ เกาะลอยศรีราชานะครับ ก็นี่เป็นเส้นเก่านะครับ มีอาการเปื่อยจน ใช้ไม่ได้นะครับไปเดี๋ยวไปกันต่อเลยที่เกาะลอยศรีราชานะครับ ลุงน้ำตาลพาไปเลาะนะครับวันนี้ หลังจากที่ลุงน้ำตาลออกมาจากอพาร์ตเมนต์ที่ไปใส่สายน้ำมันแล้วนะครับก็จะมาเจอแยกไฟแดงซึ่งจะเป็นทางลง เกาะลอยศรีราชานะครับ ก็ ลุงน้ำตาลก็ไม่ได้มาเกาะลอยเนี่ยนานแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆเข้าไปดูกันนะครับว่า ตอนนี้เกาะลอยศรีราชาของเราเปลี่ยนแปลงไป แบบไหนบ้าง ก็นี่นะครับแยกไฟแดงนี้ก็ลงไปก็จะเป็นทางเข้าไปที่เกาะลอยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเกาะลอยเนี่ย ก็จะมีสวนสาธารณะ เพื่อให้คนมาออกกำลังกายพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ด้านขวาขวามือของเราก็จะเป็นเทศบาลนะครับอ่าไม่ใช่เทศบาลอำเภอนะครับที่ว่าการอำเภอ ศรีราชาก็เดี๋ยวข้างหน้านี่นะครับก็จะเป็นเกาะลอยแล้ว มาดูกันนะครับว่าตอนนี้เกาะลอยศรีราชาเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้ว นี่นะครับทางเข้าเกาะลอยศรีราชาก็จะเป็นวงเวียนนาฬิกานะครับ วงเวียนหอนาฬิกาก็ เดี๋ยวเราจะตรงเข้าไปที่เกาะลอยนะครับ ที่เกาะลอยเนี่ยต้องบอกว่าก็จะมีวัดนะครับ อยู่ ด้านในนะครับ ก็เป็น จุดที่นักท่องเที่ยวสามารถแวะมาทำบุญนะครับ ที่วัดด้านในเกาะลอยนี่นะครับด้านเนี้ยจะเป็นสวนสาธารณะให้ คนมาออกกำลังกายนะครับก็พื้นที่สวยงามเลยนะครับ ส่วนทางเข้าก็จะมีป้อมนะครับ แต่ก็ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่อะไร นี่นะครับ ด้านขวามือก็จะเป็นทะเล เป็นนี่นะครับสะพานที่ข้ามไปเกาะลอยสวยงามไหมครับเพื่อนๆ แล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆอีกอย่างนะครับก็คือ เกาะลอยเนี่ยจะเป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวที่อยากจะไปเที่ยวเกาะสีชังนะครับก็จะมาขึ้นเรือที่ จุด เรือโดยสารข้ามไปเกาะสีชังด้านด้านขวาของเกาะลอยนะครับ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเข้าไปดูด้านในนะครับ ส่วนด้านบนนะครับก็จะเป็นวัดของเกาะลอยนะครับ ก็สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีสระที่ เลี้ยงเต่าตัวใหญ่ๆนะครับเขาเรียกเต่าพันธุ์อะไรก็ไม่แน่ใจนะครับก็แต่ตอนหลังมารู้สึกว่ามันจะมีข่าวที่ว่าเต่ากลืนเหรียญลงไป ก็ทำให้ได้ย้ายเต่าจำจำนวนมากในสระเนี่ยไปอยู่ที่อื่นนะครับ ด้านขวามือนี้ก็จะเป็นเหมือนวัดจีนๆนะครับ ก็วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับก็นักท่องเที่ยวก็อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเกาะลอยของเราตอนนี้มีการพัฒนาไปแบบไหนบ้างแล้ว ตรงนี้ก็เป็นวงเวียนนะครับ โอ้โหตอนนี้ก็รู้สึกจะมีการก่อสร้าง เยอะพอสมควรนะครับไม่รู้ว่าจะสร้างอะไรบ้างนะครับ ก็แล้วเดี๋ยวเราไปหาที่จอดกันด้านใน ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปด้านในได้หรือเปล่านะครับ เพราะรู้สึกจะมีป้ายปิดอยู่ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพามาดูด้านขวาก่อนนะครับซึ่งเป็นกองบัญชาการตำรวจน้ำของศรีราชานะครับเนี่ยจะมีเรือตำรวจน้ำอยู่ที่นี่ นี่นะครับตึกนี้ แล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นจุดขึ้นเรือไปเกาะสีชังนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่านะครับแล้วเดี๋ยวทางเข้าวัดเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ เนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากนั่งเรือที่จะขึ้นไปเกาะสีชังนะครับ นี่นะครับนักท่องเที่ยวที่หรือชาวบ้านที่อยู่เกาะสีชังนะครับจะขึ้นเรือด้านนี้นะครับมี จุดบริการขายตั๋วเรือนะครับ ด้านนี้ก็เป็น ตำรวจน้ำนะครับศูนย์ป้องกัน พระอุบัติภัยทางทะเลนะครับ เดี๋ยวลองไปถามพี่ๆที่ขับวินอยู่ตรงนี้ดีกว่าว่าเข้าไปวัดเข้ายังไงนะครับ ก็ถามเจ้าหน้าที่ที่ขายตั๋วขึ้นเรือนะครับก็บอกให้ไปถามคนที่เฝ้าประตูเข้าวัดนะครับว่า ถ้าจะไปไหว้พระนี่เขาจะเปิดให้หรือเปล่า ก็ เนื่องจากตอนนี้ก็มีการก่อสร้างนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าเข้ายังไงอ๋อในเห็นละเห็นรถเลี้ยวเข้าไปแล้วนะครับ ด้านหน้าจะมีรถเลี้ยวเข้าไปแล้ว อ๋อ โอเคมีเจ้าหน้าที่นะครับ คอย เปิดประตูให้นะครับอยู่ด้านนี้ โทษนะครับพี่ โทษนะครับ ขอเข้าไปไหว้พระนี่ เข้าไปจอดด้านในได้เลยหรือเปล่าครับเนี่ย อ๋อครับ ขอบคุณครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยเปิดประตูให้ อยู่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวเราไปหาที่จอดกันดีกว่า จอดตรงไหนดี เดี๋ยวมาจอดด้านนี้ดีกว่านะครับ ก็จอดแอบข้างถนนเอา นี่นะครับได้มุมจอดตรงนี้ละ ก็กำลังก่อสร้างซะส่วนใหญ่นะครับความสวยงามก็เลยอาจจะไม่เหมือนเดิมนะครับ เพราะกำลังมีการ ก่อสร้าง จะไปดูกันนะครับว่า ด้านในเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ ก็สมัยก่อนตรงนี้นะครับสระเนี้ยสระตรงด้านหน้านะครับก็จะเป็นจุดที่มีเต่าตัวใหญ่นะครับ อาศัยอยู่เป็นจำนวนมากก็ เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวโยนเหรียญเข้าไปนะครับก็ เต่าก็เลยกินกินเหรียญเข้าไปเต็มท้องก็เลยทำให้ ย้ายเต่าไปอยู่ที่อื่นนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น พระพุทธรูปนะครับด้านหน้าวัด ปาง ปางอะไรเอ่ย สมเด็จพระนางอะไรพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระ ก็ตัวหนังสือค่อนข้างจะเลือนนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นปางสายญาติหรือไงไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ส่วนเราจะเข้าไปด้านในก็ เดี๋ยวมาทางด้านนี้ก่อน ด้านนี้ก็จะเป็น อ่า เขาเรียกอะไรเอ่ย เป็นอ่า รู้สึกจะเป็นเจ้าแม่กวนอิมนะครับศาลาเจ้าแม่กวนอิมพระพิฆเนศ โน่นนะครับวัดจะอยู่ทางด้านบนโน้น ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นศาลาแบบทรงจีนนะครับเนี่ยด้านเนี้ย เดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปดูทางด้านบนก่อนเลยนะครับ ก็ตอนนี้ ก่อสร้างทั่วเลยนะครับก็ ต้องบอกว่าวิวทิวทัศน์ก็คงจะไม่ค่อย สวยงามเท่าไหร่นะครับต้องรอให้ก่อสร้างเสร็จก่อนนะครับ ถึงจะสวยงาม ด้านนี้จะเป็นศาล เจ้าแปะกงนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนนะครับว่า ไปไหว้พระดังด้านบนสักนิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปหย่อนบริจาคตู้น้ำตู้ไฟสักหน่อย โอเค นี่นะครับทางขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ ตอนนี้ก็เดินขึ้นมาบริเวณ จะถึงด้านบนสุดแล้วนะครับของวัด ก็ นี่นะครับทางที่เราเข้ามา ด้านโน้นนะครับ ฝั่งศรีราชานะครับ ก็มีสะพานข้ามเข้ามาที่เกาะลอย ตอนนี้ก็จะเป็นศาลปู่ พรหมนะครับ ก็จะมีวิหารครูปริยะ ติทาวราธรนะครับ โอ้อายุเยอะก็เริ่มเหนื่อยนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นวิหาร หลวงพ่อเกาะลอยนะครับ อยู่ ด้านในนะครับ ก็จะมี จุดให้ถวายสังฆทานนะครับแล้วก็ บริจาคตู้น้ำตู้ไฟนะครับ เดี๋ยว ไปดูจุดวิวทิวทัศน์นะครับแล้วเดี๋ยว ค่อยไปหย่อนตู้บริจาคน้ำไฟนะครับ จุดนี้ก็จะเป็น ให้นักท่องเที่ยวมาตีระฆังนะครับ อธิษฐาน ส่วน ด้านนี้ก็จะเป็นจุด ชมวิวนะครับเนี่ยด้านล่าง สามารถนำรถไปจอดแล้วนั่งชมวิวที่ริมทะเลนะครับ ก็ จะมีจุด เพื่อนๆเห็นทุ่นที่ลอยอยู่นั่นไหมครับนะก็เป็นจุดเลี้ยงปลา เลี้ยงหอยนะครับ ไปเดี๋ยวเดินมา ชมทางนี้ กันหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับ <coughs> ก็ เหมือนเดิมนะครับ ลุงน้ำตาลก็ไม่ได้เอาไม้กันสั่นมาเหมือนเดิมต้องใช้มือถ่ายอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นจุด บริการไอศกรีมนะครับก็น่าจะ ถ้าใครอยาก เดินขึ้นมาเหนื่อยๆก็แวะกินไอศกรีมเย็นๆนะครับ ครับด้านบนสุดของเกาะลอยวัดเกาะลอยนะครับ ด้านล่างก็เป็นวิหาร เจ้าแม่กวนอิมนะครับ เป็น เดี๋ยว ลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆชมทิวทัศน์ด้านบน แล้วก็ ไปเดี๋ยวเรา ไปหย่อนตู้รับบริจาคนะครับ ก็เป็นการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟที่วัดนะครับ นี่นะครับมีตู้รับบริจาคอยู่ ก็ เข้ามาแล้วก็ช่วยบริจาคช่วยค่าน้ำค่าไฟของวัดนะครับ แล้วเดี๋ยว ลงไปดูข้างล่างวิวด้านล่างกันนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหน อันนี้ก็มา หย่อนตู้บริจาคน้ำไฟนะครับ เพื่อเป็นการช่วยค่าน้ำค่าไฟที่วัด เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศด้านล่างนะครับ ตรงจุดชมวิว ว่าจะ สวยงามขนาดไหนนะครับ เสียดายนะครับ เพื่อนๆที่ด้านนี้มีการก่อสร้างอยู่ความสวยงามก็เลย ลดน้อยลงไป ต้องรอให้ ก่อสร้างเสร็จนะครับ ก็จะได้วิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ ไปเดี๋ยวไปดู วิวด้านริมทะเลนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับเกาะลอยศรีราชานะครับ ก็ ใครๆที่มาชลบุรีก็ไม่ควรพลาดนะครับ แวะมา กราบนมัสการหลวงพ่อที่วัดเกาะลอยนะครับ แล้วก็ มาเที่ยวกันนะครับ มี จุดท่องเที่ยวบริเวณศรีราชาอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ไปไปดูวิวทะเลกันนะครับ ลุงน้ำตาลจะเดินไปทางด้านนี้นะครับ วนไปเพื่อดู ความสวยงามทะเลทางด้านนี้ แล้วก็ วนรอบไปทางฝั่งที่ เขา นักท่องเที่ยวจะขึ้นเรือไป ที่เกาะสีชังนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับ แล้วก็หลวงพ่อสี่ห้าองค์นะครับ ก็ น่าเสียดายนะครับ ที่ตอนนี้เป็นช่วงที่กำลังก่อสร้างก็คือ ทัศนียภาพมันก็เลยไม่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่ก็เดี๋ยว อีกหน่อยสร้างเสร็จแล้วก็คงจะสวยงามเหมือนเดิม นี่นะครับ จุดที่เคยมีเต่าอยู่จำนวนมากนะครับ ตอนนี้ก็ น่าจะมีแต่ปลานะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งก่อสร้าง เราจะเดินไปทางไหนต่อดี เดี๋ยวเดินข้ามมาทางด้านนี้นะครับ สะพานข้ามสระนะครับ โอ้ตอนนี้น้ำก็ค่อนข้างจะสกปรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีกังหัน ช่วยตีน้ำให้ เพื่อฟอกอากาศนะครับ ไปเดี๋ยวเดินมาด้านนี้ ดูวิวทะเลทางด้านนี้นะครับ ก็เป็นทางด้านฝั่งซ้ายของเกาะลอยนะครับ ก็อีกไม่กี่เดือนการก่อสร้างเสร็จสิ้นก็ ทัศนียภาพก็น่าจะกลับมาสวยงามเหมือนเดิม นี่เลยครับโซนนู้นจะเป็นโซนที่ นักท่องเที่ยวจะสามารถมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับใต้ร่มไม้แล้วก็ชมทะเลของศรีราชานะครับ ไปเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกันเลย ก็เป็นทางขึ้นอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีชื่อวัดนะครับวัดเกาะลอย ไปเดี๋ยวไปดูด้าน วิวทะเลด้านนี้กันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหน ก็บริเวณจุดชมวิวนะครับก็จะมี <coughs> ต้นไม้นะครับให้นักท่องเที่ยวได้นั่งพักผ่อนมีโต๊ะให้นั่งนะครับเพื่อ พักผ่อนหย่อนใจนะครับนั่งเล่นมองทะเลนะครับ ก็ ต้นหูกวางต้นนี้ก็ค่อนข้างจะบังแดดได้ดีนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูทางด้านโน้นนะครับ ฝั่งด้านนี้ของวัดนี่ก็จะเป็นหน้าผาขึ้นไปนะครับ ก็ ประวัติของวัดเกาะลอยนี่ก็เดี๋ยวต้องไปค้นใน Google นะครับว่า ประวัติความเป็นมาของวัดเกาะลอย ก่อสร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ ด้านนู้นถ้าเพื่อนๆมองไปนะครับก็จะเห็นเรือส่งสินค้านะครับจอดอยู่กลางทะเลนะครับ ก็ น่าจะเป็นเรือสินค้าวิ่งระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็จะมีเรือประมงจอดอยู่ <coughs> จำนวนมากนะครับเนี่ยส่วนโซนด้านนู้นก็จะเป็นเรือสินค้า ประมาณหนึ่งสองสามสี่ห้า เจ็ดลำนะครับ จอดรอน่าจะรอระหว่างขนส่งสินค้านะครับ เดี๋ยว ไป ดูจุดที่เป็น ศาลาทรงจีนนะครับว่า ด้านในมี มีมี น่าจะมีเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตอนนี้ก็มีเรือ เรือตำรวจน้ำนะครับวิ่งอยู่ด้านนี้ แล้วก็มีเรือเร็ววิ่งไปส่งนักท่องเที่ยวหรืออาจจะเป็นเจ้าหน้าที่ของเรือสินค้านะครับ ก็ มาตรงนี้ก็นี่ครับ ก็เป็นศาลา อันนี้ก็เป็นศาลาของอ่าเจ้าแม่กวนอิมนะครับ ก็ คนไทยเชื้อสายจีนหรือ ไม่ต้องจีนก็ได้ครับ ก็มาสักการะกราบไหว้สักการะได้นะครับที่เกาะลอยนี้ ก็เป็นศาลาทรงค่อนข้างสวยงามนะครับ สไตล์จีน ครั้งแรกที่ ลุงน้ำตาลเคยมาที่เกาะลอยศรีราชานี่นะครับก็ จะเป็น มานั่งทานอาหารนะครับสมัยก่อนจะมีร้านอาหารเนี่ย ริมทางเข้าสะพานที่วิ่งเข้าข้ามมาเกาะลอยเนี่ยจะมีร้านอาหารจำนวนมากนะครับซึ่งตอนหลังก็ คงจะ หมดสัมปทานหรืออะไรสักอย่างนะครับก็เลยได้ รื้อไปหมดแล้ว ก็นี่นะครับจุดที่นักท่องเที่ยวข้ามไปเกาะสีชังนะครับ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิด ค่า ค่าขึ้นเรือน่าจะคนละประมาณสามสิบหรือห้าสิบบาทนะครับ ก็ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บบรรยากาศ มาเลาะแถวเกาะลอยศรีราชานะครับก็ เพื่อเป็นข้อมูลให้เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวชลบุรีนะครับ เผื่อว่างผ่านมาแถวนี้ก็แวะมากราบไหว้ สักการะ เจ้าแม่กวนอิมแล้วก็วัดเกาะลอยด้านบนนะครับ ก็ ตอนนี้ ลุงน้ำตาลก็เก็บภาพบรรยากาศด้าน ด้านในทั้งหมดให้เพื่อนๆได้รับชม แล้วก็ตอนนี้ก็คงจะได้เวลา ต้องเดินทางกลับแล้วนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการ รับชมนะครับ ก็ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับ เพื่อนๆที่กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เมื่อกี้ว่าจะปิดคลิปแล้วนะครับแต่นึกขึ้นได้มาศรีราชาแล้ว ไม่ได้มา ไม่ได้มากินข้าวร้านนี้มันก็เหมือนมาไม่ถึงนะครับ ร้านเจ๊วันอาหารป่านะครับ เจ้าเด็ดประจำที่ลุงน้ำตาลมาศรีราชาต้องแวะกินตลอดนะครับ เอา ผัดเผ็ดกบไข่ดาวไม่สุก เหมือนเดิมนี่เจ๊วันเจ้าของร้านนะครับ ก็เป็นร้านข้างทางนะครับแต่รสชาติ
ข้างทางร้านกระจอกกระจอกค่ะร้านเล็ก
แต่ละรสชาตินี่ต้องบอกเลยนะครับว่า ไม่ธรรมดานะครับ
กบให้เขาดูหน่อยดิ
มาทีไรนี่ลุงน้ำตาลก็ต้องแวะมา กินที่ร้านนี้ตลอดนะครับ ก็อยู่เส้นถนนเก้ากิโลนะครับ
กบให้เขาดูหน่อยเนี่ย
นี่นะครับกบเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับ
เนื้อเป็นเป่ง
ก็ลุงน้ำตาลมาที่ ศรีราชา ทีไรก็ต้องแวะมากินนะครับเพราะว่าไปกินหลายที่ มันก็ไม่ไม่ถูกปากเท่าไหร่นะครับ ก็เนี่ยเป็นร้านข้างทางข้างกำแพงอย่างนี้นะครับแต่รสชาติต้องบอกว่าจัดจ้านนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่ดูช่องลุงน้ำตาลอยู่ลองแวะมาได้นะครับ อ่าถ้า มาจากตัวศรีราชาเนี่ยจะเป็น แยก แยกเก้ากิโลนะครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาถนนเส้นเก้ากิโล เข้ามาประมาณสักประมาณกิโลกว่าๆนะครับจะอยู่ขวามือ ก็ จะมีป้ายเขียนข้างทางเลยว่าเจ๊วันนะครับเจ๊วันอาหารจานเด็ด ก็ มาต้องกินนะครับมาถึงที่นี่ก็ต้องกินเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับผัดเผ็ดกบ ที่ลุงน้ำตาลกินประจำหน้าตาจะเป็นยังไง ไปเดี๋ยวมารอเจ๊วันทำก่อนนะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆกับผัดเผ็ดกบชิ้นนะครับ จานโปรดที่ลุงน้ำตาลกินประจำนะครับนี่นะครับชิ้นใหญ่ๆเลย แล้วก็นี่น้ำซุปแซ่บๆนะครับของเจ๊วัน รสชาติไม่ต้องพูดถึงนะครับ การันตีโดยลุงน้ำตาลนะครับว่าอร่อยแน่นอน เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาแถวเก้ากิโลนะครับ ก็แวะมาลองชิมดูได้นะครับ ร้านเจวันนะครับ ซอยเก้ากิโล ก็คลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอจบจริงๆตอนนี้นะครับ เพราะเมื่อกี้ว่าจะจบละ แต่นึกได้ว่าต้องมาที่นี่ก็ต้องมากินนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ ก็ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ลุงน้ำตาลพาเพื่อนๆไปเยี่ยมชมเกาะลอยศรีราชานะครับ ก็ตอนนี้ต้องบอกว่ามีการก่อสร้างขึ้นเยอะ อาจจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับ แต่อีกไม่นานนะครับ ก็หลังจากก่อสร้างเสร็จแล้ว ก็คงจะสวยงามนะครับคือจริงๆแล้วเกาะลอยเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวใจกลางของศรีราชาเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอีกประมาณไม่กี่เดือนเนี่ย การก่อสร้างเสร็จสิ้นก็เพื่อนๆลองมาชมดูนะครับว่าที่เกาะลอยศรีราชาเนี่ยครับ วัดเกาะลอยเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างไร ก็ไปแล้วก็ต้องแวะกินข้าวของเจวันนะครับ อาหารตามสั่งเจวันอาหารป่าแซ่บเหลือหลาย